สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN Let's GO เบี้ยผู้สูงอายุรับเพิ่ม สามพัน บาท โอนเข้าเดือนกรกฎาคม หกหก จริงหรือไม่ ที่นี่มีคำตอบ จากกรณีที่มีการโพสต์เนื้อหาบนสื่อออนไลน์ เรื่องเดือนกรกฎาคม เตรียมเพิ่มเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง ร่วมกับกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ พบว่าเนื้อหาดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากการพบวิดีโอส่งต่อข่าวสาร เกี่ยวกับผู้สูงอายุ เตรียมตัวรับเงิน เพิ่มเบี้ยยังชีพ จำนวนเงิน สามพัน บาท ในเดือนกรกฎาคมนั้น ทางกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ได้ตรวจสอบและชี้แจงว่า ข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง ปัจจุบัน รัฐบาลยังคงยึดตามหลักเกณฑ์เดิม ซึ่งแบ่งเกณฑ์ไว้ดังนี้ อายุ หกสิบ ถึง หกสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพ หกร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาท ต่อคนต่อเดือนนะคะ ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชน อย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวเป็นเด็ดขาดเลยนะคะ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ไปยังสื่อออนไลน์ต่างๆด้วยค่ะ หากพี่น้องประชาชนต้องการสอบถามข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก นะคะ สรุปง่ายๆก็คือ ไม่มีมาตรการปรับเบี้ยยังชีพนะคะ ปัจจุบันรัฐบาลยังคงยึดหลักเกณฑ์เดิม คือ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาท ตามช่วงเกณฑ์อายุที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JURAPORN Let's GO ด้วยนะคะ